ถ้าเราทำไปแบบนี้เรื่อยๆมันก็สุขแค่แป๊บเดียว มันฟินแค่แป๊บเดียวแต่ว่าความสุขที่เราต้องการจริงๆคือมันเกิดขึ้นจากตัวเราเอง สังคมไทยมันใช้การประจานถ้าจะมีคุณค่าเนี่ยมันก็ต้องสำเร็จและในวงกว้างและได้รับการยอมรับจากคนอื่นมันก็เลยเป็นเรื่องของคุณค่าแบบเนี้ยที่คนเรามักจะโดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก ก็ธิติวัฒน์ห้วยหงทองครับหรือว่าเบียร์นะครับเป็น founder ของ Indy Trader Academy ครับกำลังพัฒนาองค์กรอยู่เพื่อส่งต่อความรู้ในเรื่องของการเทรดการทำกำไรในตลาดให้กับทุกคนครับ เกิดขึ้นในช่วงของโควิดนะครับก็เหมือนเป็นตัวเร่งให้โลกเปลี่ยนนะครับโควิดก็มา disrupt หลายๆธุรกิจไปทำให้เจ้าของธุรกิจเนี่ยไปต่อไม่ได้บ้างแล้วก็พยายามจะหารายได้พิเศษจากทางอื่นๆเพิ่มเติมนะครับซึ่งการเทรดเป็นก็ค่อนข้างตอบโจทย์เพราะว่า แค่คุณเทรดให้ถูกทางมันก็สร้างรายได้ได้ไม่ต้องใช้เงินทุนมากนะครับเทียบกับการไปหาธุรกิจตอนนี้ที่ธุรกิจไหนที่มันจะไปรอดจะไปต่อยังไงเนี่ยหรือจะ maintain ธุรกิจเดิมปรับรูปแบบแบบไหนที่จะเข้าสู่แบบดิจิทัลหรือออนไลน์เพื่อที่จะไปต่อและอยู่รอดได้เนี่ยมันก็ยากกว่าใช้เวลานานกว่าการเทรดอยู่แล้ว ปีที่ผ่านมาน่าจะให้นิยามว่า เป็นเรื่องของการค้นพบตัวเองแล้วกัน นะฮะเป็นเรื่องของการค้นพบตัวเองว่า จริงๆแล้วสิ่งที่ ผมตามหามา หลายสิบปีเนาะมันเป็นเรื่องอะไรกันแน่เพราะว่าบางครั้งมันไม่ชัดเจนมันไม่เคลียร์ แล้วเราก็คิดว่าการประสบความสำเร็จ มันจะทำให้เรามีความสุขนะฮะ มันก็มีความสุขแหละ มีความสุขในตอนที่เรากำลังทำกำลังเดินไปแล้วก็ไปถึงจุดหนึ่งที่เรียกว่าเป้าหมาย ที่เรามองว่าถ้าเราทำเป้านี้แล้วเนี่ยเราเรียกว่าสำเร็จ พอมันสำเร็จแล้วเราก็รู้สึกฟินนะ finale พักหนึ่งพอทำได้ มันกลับมาว่างเปล่าอีกแล้วมันก็รู้สึกว่าเฮ้ย อ้าว แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อวะเรามาถึงตรงนี้แล้วอ้าวแล้วมันจะไปทางไหนต่อเนี่ยเราก็มองหาความสำเร็จที่ใหญ่กว่าอีก มันก็เป็นเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น เป็นเนินลูกใหม่ที่สูงขึ้นกว่าเดิมแล้วเราก็ทำมันไปอีกครับเราก็ทำมันแบบนี้มาหลายรอบซึ่งจริงๆแล้ว ปีนี้ค้นพบว่าเฮ้ย ถ้าเราทำไปแบบนี้เรื่อยๆมันก็สุขแค่แป๊บเดียว มันฟินแค่แป๊บเดียว แต่ว่าความสุขที่เราต้องการจริงๆคือมันเกิดขึ้นจากตัวเราเอง พื้นฐานชีวิตเลยนะครับมันไม่ได้เป็นคนมีเงินไปแต่แรก นะครับ เรียกว่าเริ่มจากศูนย์ นะครับยังดีว่าไม่ได้เริ่มแบบติดลบนะ ก็ยังดีว่าไม่ได้เริ่มแบบติดลบคือเริ่มจากศูนย์เริ่มสร้างทุกอย่างมาตั้งแต่เราเด็กๆ การที่อยู่กับ ครอบครัว ยุคเก่านะ รุ่นนี้ก็จะโตมากับครอบครัวยุคเก่านะ ก็จะมีการตัดสินกันอยู่แล้วตั้งแต่เลี้ยงกันมาเด็กๆเนี่ย ถูกไหมเกรดไม่ดีบ้าง สู้พี่ไม่ได้สู้คนนั้นคนนี้ไม่ได้เฮ้ยคนนั้นเก่งกว่ามึงอีกนะข้างบ้านนี่เก่งกว่าตลอดนะ ข้างบ้านมักจะเก่งกว่าเราเสมอนะฮะเพราะว่ามันจะมีการเปรียบเทียบตลอดเวลาเพราะว่าการเลี้ยงลูกแบบ รุ่นเก่าอ่ะมันเป็นแบบนี้ต้องยอมรับว่าเขาเป็นแบบนั้นอ่ะมันก็เขาก็ไม่ได้ผิดนะเพราะเขาก็โดนปลูกฝังมาแบบนั้นเหมือนกัน แต่ทีนี้ มันเป็นหมดนะครับตั้งแต่ที่บ้านที่โรงเรียนโรงเรียนก็กดดันอีกแบบหนึ่งนะโรงเรียนรุ่นเก่านะ การไม่ส่งงานการอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะแบบเขาเรียกว่าสังคมไทยมันใช้การประจาน นะครับมันใช้การประจานมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า ถ้าจะมีคุณค่าเนี่ยมันก็ต้อง สำเร็จและในวงกว้างและได้รับการยอมรับจากคนอื่นนี่แหละ มันก็เลยเป็นเรื่องของคุณค่าแบบเนี้ยที่คนเรามักจะโดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก มันเหมือนเราบอกตัวเองตลอดว่า เฮ้ยมันต้องหาเงิน ตั้งแต่เด็กนะมันโตไปเนี่ยโตขึ้นมานะ มันต้องรวยเว้ย มันต้องสำเร็จเว้ยมันต้องแบบ ต้องมีเงิน เพราะว่าชีวิตวัยเด็กคือมัน เขาเรียกว่าไงครับมันไม่ได้สมบูรณ์มันไม่ได้อยู่บนพื้นฐานที่อยากได้อะไรก็ได้มันไม่ใช่แบบนั้นไง มันเป็นอยากได้อะไรเหรอไม่รู้จะได้ไหม อยากได้อะไรเหรอต้องรอ จะได้อะไรชิ้นหนึ่งต้องรอไม่สามารถที่จะอยากได้อันนี้ได้เลยไม่มี นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความรู้สึกว่า ถ้ามันยากนะก็ต้องหาเองถูกไหม ต้องหาเองแล้วก็การที่จะอยากได้อะไรก็ได้เลยเนี่ย ก็ต้องหาให้เยอะ แล้วเราก็คิดว่าเราต้องมีเงินโตมาเราต้องรวยต้องสำเร็จ ตอน19ก็เลยเริ่มทำงานเลย ทำงานที่แรกเอาเป็นจริงจริงๆจังๆเลยนะก็เป็น บริษัทเกี่ยวกับอสังหาครับเรียกว่า19ก็เข้าไปเป็นเซลล์เลยนั่นแหละนะไปเป็นเซลล์แบบขายบ้านมือสอง ช่วงหลังก็เรียกว่าช่วงหลังฟองสบู่แตกประมาณ5ปีอสังหามันก็ยังแบบไม่ได้ฟื้นดีแต่ก็เป็น คือช่วงนั้นที่เข้าไปทำเนี่ยก็เรียกว่ามันเป็นช่องว่าง กำลังปรับตัวกำลังฟื้นตัวครับบริษัทที่เข้าไปทำก็เป็นบริษัทบ้านมือสองซึ่งเป็นนายหน้านั่นแหละ นะครับเราเข้าไปก็ เริ่มเรียนรู้งานครับจริงจังทำตั้งแต่แบบ หาบ้านเข้ามาฝากขายกับเราเนาะแล้วก็ออกไปขายนำเสนอลูกค้านะครับนัดลูกค้าแล้วก็ไปเปิดบ้านไปดูบ้านอย่างนี้ครับช่วงเวลาว่างก็ปีนเสาไฟนะฮะปีนเสาไฟฟ้าตอนแรกก็กดดันครับ กดดันตัวเองได้ตัวเองด้วยความกดดันตลอดเวลาแล้วก็ใช้การแบบดูถูกตัวเองว่าถ้ามึงทำไม่ได้มึงก็อย่าไปเป็นเลยถ้ามึงทำไม่ได้มึงก็ไม่ใช่มึงแล้วแหละ มึงต้องทำให้ได้เป็นแบบนี้ครับเราก็กดดันตัวเองด้วยการ ซื้อรถครับเพราะฉะนั้นถ้ามึงขายไม่ได้มึงก็อย่าใช้มึงก็จะไม่มีรถนะถ้ามึงขายไม่ได้มึงก็ไม่มีกินนะแล้วเราก็ ขายครับขายครับตะบี้ตะบันทำตั้งหน้าตั้งตาขายปิดให้ได้แล้วหลังจาก A31 ครับเราก็ออกป้ายแดงครับแล้วทำไงรู้ไหมพอออกรถเสร็จปุ๊บลาออก ลาออกจากที่แรกครับเพื่อที่จะไปทำเองครับคือการออกไปทำเองเนี่ยมันก็ต้องทำตั้งแต่ต้นทั้งระบบจนถึงหาลูกค้าและขายและพาไปกู้พาไปโอน ทั้งหมดเลยอ่ะคือเป็นนายหน้าเองอะครับเรื่องของเรื่องนะ โดยที่ไม่มี ad นึกออกไหมเนี่ยมันไม่มียิง ad แบบสมัยนี้นะ มันมี ad แต่แบบลงหนังสือ ซึ่งคุณทำไม่ได้หรอกตอนนั้นอะทุนคุณจะไปลงหนังสือหน้าหนึ่งไม่รู้ตั้งหลายหมื่นอะ แล้วก็ขับรถวนไปวนมาได้บ้านก็โทรไปคุยอย่างเงี้ยครับได้ลูกค้าแล้วก็ติดป้ายติดป้ายเสร็จบางวัน ไม่รู้จะอยู่แถวไหนก็ไปจอดแถวแถวใกล้ๆโซนที่เราหาบ้านไว้อะเพื่อที่ถ้ามีลูกค้ามา คอมาเราก็พร้อมจะไปเปิดได้เลย เป็นแบบนั้นเลยนะ ก็เป็นฟรีแลนซ์แบบนี้อยู่ประมาณปีหนึ่งแต่แน่นอนนะฟรีแลนซ์ เราก็จะไปพบความรู้สึกอะไรฮะไม่มั่นคง ความรู้สึกว่าจะมีลูกค้าไหมวะ จะหาบ้านได้ไหมวะจะขายบ้านได้ไหมวะมันก็จะมีความรู้สึกแบบ ไม่ค่อยมั่นคงไม่ปลอดภัยอยู่นิดนึง มันก็เป็นความรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะยังไงต่อหนึ่งมันคือวัยรุ่นมันคือเริ่มโตเริ่มทำงานแล้วมันไม่มีอะไรที่จะพักใจอ่ะ มันไม่มีอะไรยึดเหนี่ยวจิตใจไม่มีการกราบไหว้พระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรใดๆมันคือตัวเองล้วนๆเวลามีเรื่องหนักๆก็ช่วงนั้นก็คือ ก็ไม่ระบายใครจะระบายใครอ่ะครอบครัวหรือ ญาติผู้ใหญ่คือมัน ตัดสินเรามาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนึกออกไหมเราจะกลับไปนั่งระบายเขามันก็ไม่ใช่ มันคือการพิสูจให้เห็นว่าที่เขาตัดสินเราอ่ะมันผิด บอกเขาว่าที่คุณตัดสินเรามาตั้งแต่เด็ก เฮ้ยมันไม่ใช่ คือมันจะเหมือนกับตอนเราเด็กๆเราก็จะเหมือนลูกไล่อ่ะมันจะมีแบบลูกพี่ลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราจะเป็นคนที่ด้อยที่สุด เงินน้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะเป็นแบบ การเลี้ยงดูแบบไม่เท่าเทียมพอไปเจอที่ทำงานมันก็ไม่เท่าเทียมอีกใช่ป่ะไอ้ความไม่เท่าเทียมมันมีอยู่ตลอดแหละ เพียงแต่ว่าเรามองมันยังไงแต่ช่วงนั้นนะเรามองแบบ สุด คือเราไม่มีตรงกลาง ไม่เท่าเทียมก็คือไม่เท่าเทียมมันสุดมันไม่มีการลอมชอมคือ เราไปสุดนะครับแล้วมันก็ผลักดันให้เรากดดันตัวเองเพื่อไปสู่ ความสุดความสำเร็จ ทุกอย่างเราควบคุมมาหมดเลยนะทุกอย่างเรา control มาหมดเลยก่อนหน้านี้เราคิดว่าถ้ากูทำกูต้องได้เลยถ้ามึงไม่ทำก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นอยากได้ก็ทำ คิดทำแล้วต้องได้ มันเกิดอะไรขึ้นวะ หรือมันเอ๊ะหรือจริงๆแล้วมันจะเล่นกูเปล่าวะแล้วมันเล่นกูไม่ได้มันเลยไปเล่นคนรอบข้างกูวะ